วันนี้อาจจะมาคุยในเรื่องของสิ่งที่เขาบอกว่ามันไม่มีจริงนะคะแต่ว่าเราก็ยังไหวกันอยู่นะคะบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะก็คือเรื่องของซุนอู่คงนะคะหรือว่าเทพเฮ่งเจียนะคะได้ไปหาข้อมูลมาบ้างแล้วก็ดูจากประสบการณ์นะคะสิ่งที่เคยพบเจอกับตัวเองนะคะไปเชื่อว่าเทพองค์นี้มีจริงนะคะถ้าใครยังนึกท่านไม่ออกนะคะก็คือเทพลิงนั่นแหละเฮ่งเจียในเรื่องก็จะมีพระถังซัมจัง๋งใช่ไหมคะแล้วก็ดูแลพระถังซัมจัง๋ง เพื่อที่ให้ท่านเนี่ยเดินทางจากจีนนะคะมาที่ชมพูทวีปมาที่วิทยายลัยนารันทาเพื่อที่จะไปเรียนรู้นะคะไปเอาเรื่องเกี่ยวกับพระไตรปิฎกนะคะกลับมาที่จีนนะคะเพื่อมาถ่ายทอดและด้วยประสบการณ์ของบายแล้วนะคนจีนเนี่ยเขาจะไม่รู้จักเฮงเจียเขาจะไม่รู้จักซุนหงอคงเขาจะเรียกว่าซุนอู่คงถ้าพูดคําว่าซุนอู่คงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้ในเรื่องของการที่จะต้องไหว้คู่กับพระแม่กวนอิมนะคะแล้วก็พระถังซัมจัง๋งซึ่งคนจีนเนี่ย ไม่ได้วหว้พระถังซัมจังเลยนะคะแต่ว่ากลับกลายมาเป็นที่คนไทยนะคะที่นับถือทั้งหมดเลยทั้ง4ี่องค์พร้อมกับม้าด้วยนะถามว่าไปลายวหว้เคยขอพรท่านไหมตัวปายโดยส่วนตัวปลายขอพรก็ปายเคยไปไหว้ท่านที่เขาสามมุกนะคะข้างหลังตรงโซนโซนหนึ่งก็จะมีครบเลยทั้งพระถังซัมจังทั้งมา้าทั้งซุนงอคงนะคะทั้งตือป่วยก่ายทุกอย่างก็จะมีอยู่ตรงนั้นเคยไปขอในเรื่องของการเรียนขอเราได้นะคะต่อมานะคะปาย ก็ไปขอในเรื่องของการทํางานตรงนี้นะ่ะถามว่าได้ไ้ย ได้นะวิธีการไหว้ของปายนะคะปราจะใช้ธูปทั้งหมด19ดอกนะคะ่ะแล้วก็มีน้ำสม้มมีนมก็มีน้ำชาน้ำเปล่านะคะแล้วก็จะมีผลไม้นิดหน่อยเพื่อเอาไปถวายท่านนะคะแล้วก็ขอพรอเคลียร์เรื่องนะคะแต่ว่าต้องขอทั้งหมดนะไม่ได้ขอเพียงองค์เดียวนะคะแล้วก็เท่าที่เคยถามดูนะก็มีหลายๆคนที่เชื่อนะคะว่าเทพศุนอุ่คงเนี่ยคะ่ะอยู่บนสวรรค์แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าไหว้พระแม่กวนอิมนะคะก็ควรที่จะเชื่อด้วยนะคะว่าท่านเนี่ยมี จงซึ่งถ้าเราไหว้พระแม่กวนอิมใช่ไหมคะแล้วมีซูอูคงเนี่ยที่เราไหว้เพิ่มด้วยเนี่ยจะช่วยเสริมในเรื่องของการขาจัดอุปสรรคปัญหาทําให้งานที่เราขอเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เราขอเนี่ยสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเดินทางนะคะท่านจะช่วยคุ้มครองเราได้ด้วยเช่นกันนะคะถามว่าจะต้องมีเป็นลูกปัน้นหรือว่าจะต้องมีบทสวดไหมเนี่ยไปยังไม่ค่อยเคยเจอนะคะถ้าเจอก็จะเป็นการแต่งใหม่ทั้งหมดนะคะเพราะว่าคนจีนเขาก็ไม่ได้นับถือเพราะฉะนั้นเนี่ยไปยว่าอาจจะใช้เป็น รูปภาพนะคะแล้วก็ใช้เป็นจิตในการตั้งมั่นถึงท่านนะ,ะอันนี้ตัวไปเคยผ่านมาแล้วนะก็ยังอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองดูนะคะแต่ว่าใครที่เป็นสายแบบฮินดูจา๋จานะแล้วมาขอตรงนี้เนี่ยไปคิดว่าไม่ได้นะคะต้องเป็นสายที่มีเชื้อสายจีนด้วยนะคะถึงจะประสบความสําเร็จคะ่ะแล้วก็ผลไม้ที่ท่านชอบนะคะก็ต้องเป็นกล้วยอยู่แล้วคะ่ะแต่กล้วยที่ท่านชอบมากที่สุดนะคะก็คือกล้วยไข่นะคะกล้วยเล็กๆเ,เนี่ยแหละสามารถถวายได้เยอะๆเ,เลยนะคะผสมกับน้าส้มก็ได้นะบวกกับ น้ำส้มก็จะทําให้เรื่องที่คุณขอเนี่ยดีขึ้นนะคะถ้าสมมติว่าอยากไหวในไทยนะคะที่ศาลเจ้าพ่อเสือมีนะคะแล้วก็ที่ศาลที่มีองค์เทพจีนเยอะๆนะคะโดยเฉพาะองค์เทพที่เป็น12นักสัตว์นะคะตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปขอพรได้เหมือนกันนะคะ